เปิดคลิปมานะครับ ผมขอทดสอบในเรื่องของ Corning Gorilla Glass Victus นะครับ กระจกตัวนี้มันจะทนทานได้สักขนาดไหน โดยการโยนต่อเนื่อง 3 ทีครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่โอเค ที่เห็นเป็นรอยข้างบนนั่นคือรอยของฟิล์มนั่นเองนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ป้องกันการกระแทกได้ดีมากๆนะครับท่านั้นยังไม่พอยังรองในส่วนของ IP68 นะครับ และก็ในเรื่องของ Wet Touch นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะสัมผัสหน้าจอได้ในขณะที่หน้าจอเปียกด้วยครับ ไหวไหมฮะ อากาศอาจจะหนาวสักนิดนึงนะครับ ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวดูอาการของเขานะครับ นี่ครับ
ยังใช้ได้อยู่
นะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ
ใช้ได้อยู่นะแต่หนาว
ครับนี่เห็นไหม สวัสดีชาว BumpUpIT ครับ วันนี้อยู่กับผมกับการรีวิว Redmi Note 14 Pro Plus 5G ตัวนี้กันนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราเลือกสถานที่ที่เป็นแบบสระน้ำแบบนี้มาอาจจะมีเสียงดังมากนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ Redmi 14 Pro Plus 5G ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของซีรีส์ Redmi Note 14 นะครับสำหรับราคาของ Redmi Note 14 Pro Plus 5G นะครับอยู่ที่ 14,990 บาท มีโปรโมชั่นในส่วนของการแถมนะครับ Redmi Buds 6 Pro แล้วก็มี Bam Bam Exclusive Gift ด้วยนะ ของมีจำนวนจำกัดรีบไปดูเลย โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยได้เงินคืนภาษีด้วยนะครับ 14,990 เนี่ยขอ e-receipt ได้เลยนะครับ และยังมีในส่วนของตัว Redmi Watch 5 Active นะครับ ถ้ายังไม่หมดสามารถไปถามได้นะครับ และก็ยังมีในส่วนของ Spotify Premium ฟรีอีก 3 เดือน โอ้ my god แถมเยอะจริง ๆ ซึ่งตัวนี้มันมีสเปคอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ CPU ก็คือตัว Snapdragon 7s Gen 3 นะครับ CPU เป็น Octa Core นะ ตัวนี้ออกมาเมื่อประมาณสักปลายปลายปีที่ผ่านมานะครับซัดคะแนน AnTuTu ประมาณ 703,000นะครับ ถือว่าคะแนนสูงเลยทีเดียว แล้วก็ใช้สถาปัตยกรรมแบบ 4 นาโนเมตร ซึ่งใกล้เคียงกับมือถือเรือธงมากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอตัวนี้ยังมาพร้อมกับกล้องหลังที่มี AI และมีความคมชัดที่ 200 ล้านพิกเซลนะครับ และด้านหน้าของเขาครับมาพร้อมกับกระจก Corning Gorilla Glass Victus 2 นะ ถ้าไปดูคลิปในเมืองจีนนะครับ มีทั้งเอาไปเคาะเจ้าตัวลูกเกาลัด หรือว่าใช้ตัวที่เป็นตัวเหวี่ยงนะครับ โทรศัพท์ไม้เข้ากับเหล็กแบบนี้นะครับ ตัวนี้ยังสามารถทนทานได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยมี Hyper Charge 120 วัตต์พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,110 มิลลิแอมถือว่าเยอะมากทีเดียวครับ ดีไซน์ของหน้าจอของเขาครับ ตัวนี้เป็นจอโค้งนะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้ว Crystalless AMOLED นะครับ จอจะโค้งนะครับ ความละเอียด 1.5K นะครับ ให้ refresh rate ที่ 120 Hz ครับ แล้วก็สามารถที่จะสู้แสงได้นะครับ ตัวนี้ปล่อยแสงได้สูงสุดก็คือ 3,000 nit นั่นเองครับ มีสีให้เราเลือก 3 สีด้วยกันครับ ก็คือสี Lavender Purple นะครับ Frost Blue แล้วก็ Midnight Black นั่นเองครับ น้ำหนักของตัวเครื่องสำหรับสีม่วงตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 205.13 กรัม ถือว่ามีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยทีเดียวครับคราวนี้มาเจาะลึกในส่วนของ CPU กันบ้างนะครับ CPU ผมบอกไปแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมแบบ 4 นาโนเมตร ยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับ แล้วก็ให้ CPU ที่มีความเร็วสูงสุด 2.5 กิกด้วยนะครับ มาพร้อมกับตัวที่เป็นตัว LPDDR4X แล้วก็เป็น UFS ของ ROM เนี่ย 2.2 ครับ ตัวนี้ RAM ให้มา 12 และ ROM อยู่ที่ 512 ครับ ถือว่า ROM ให้มาเยอะเพราะว่ามันเพิ่มตัวที่เป็น Micro SD ไม่ได้นะครับ มาพร้อมกับ Xiaomi Hyper OS และครอบบน Android เวอร์ชัน14 เรียบร้อยครับ ตัวนี้รองรับ 2 ซิมด้วยกันนะครับ รองรับ Nano SIM ทั้งคู่เลยบลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.1 นะครับ รองรับ Wi-Fi 6 ด้วย แล้วก็มี AI feature มาให้เรามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Google Gemini นะครับ ในเรื่องของการใช้ในการ Interpret หรือว่าการแปล AI Note AI Record AI Subtitle นะครับ หรือแม้กระทั่งในการใช้ในการถ่ายรูป ลบบุคคล ลบวัตถุ ปรับสีท้องฟ้าอะไรต่างๆ แบบนี้ใช้ AI ออกมาได้ เดี๋ยวมีภาพให้ดูกันแล้วกันนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกล้องกันบ้างครับ กล้องตัวหลักของเขาตัวนี้นะครับถือว่าเด็ดมาก ๆ ทีเดียวครับ ความละเอียดสูงสุด 200 เมกะพิกเซล มี OIS มาให้ด้วย ค่า f ของเขาถือว่าต่ำมากครับ 1.65 ขนาดของเซ็นเซอร์นะครับอยู่ที่1ส่วน 1.4 นิ้ว แล้วก็ตัวนี้มีชิ้นเลนส์ทั้งหมด 7 ชิ้นเลนส์ด้วยกันนะครับ กล้องตัวที่ 2 ครับเป็น Ultra Wide ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ค่า f อยู่ที่ 2.2 นะครับ และในส่วนของกล้อง macro ครับตัวนี้อยู่ที่ 2.4 นะครับสำหรับค่า f ในขณะที่กล้องหน้าของเขาครับอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.2 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพตัวอย่างกันนะครับ ที่ผมไปถ่ายมาบริเวณแถวนี้ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ
มากันที่ภาพแรกครับ นี่คือภาพความละเอียด 200 ล้านพิกเซลที่มีขนาดอยู่ที่ 65 เมกครับ ให้ความคมชัดที่เรียกว่าคมกริบสามารถขยายได้เอาไป crop ได้สวยงามมากๆครับ skin tone ดีนะครับ อีกภาพหนึ่งครับ เป็นภาพจากกล้องหลังถ่ายโหมดบุคคลนะครับ สามารถที่จะใส่บรรยายด้านล่างได้ว่าใช้เลนส์แบบไหนขนาดเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยท้องฟ้ามันไม่สดใสนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนท้องฟ้าได้นะครับ และกล้องหน้าคือสิ่งที่ผมประทับใจมากๆจริงๆนะครับ สามารถที่จะเลือก bokeh แบบต่างๆ ได้ด้วยชื่นชมมากๆ หน้านี่เนียนกริบมากครับ มาดูในเรื่องของระยะต่างๆครับ นี่คือ Ultra Wide นะครับ แล้วก็เพิ่มไปที่ 1x นะครับ ภาพยังมีความคมชัดที่สวยงามมากนะครับ 2x ครับ และก็ตัวนี้สามารถทำได้สูงสุดสำหรับตัว Optical Zoom เนี่ย 4x นะครับ แล้วก็สามารถทำ Digital Zoom ให้แบบว่าไกลสุดๆนะครับ ได้สูงสุดก็คือ 30x นั่นก็คือภาพนี้นั่นเองครับ กลับมาที่โหมดที่เป็นแบบบุคคลจากกล้องหลังครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบนะคือสีสันนะครับ สามารถใช้ AI แต่งภาพได้นะครับ ภาพที่เป็นแบบย้อนแสงแบบนี้ก็สามารถทำออกมาได้ดีครับ กล้องตัวนี้เนี่ยอยู่กับผมนะครับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นี่เกือบ 1 เดือนนะครับ ผมเอาไปงานเปิดตัวที่พัทยาด้วยนะครับ แล้วก็ดูภาพต่างๆที่ผมถ่ายมาแล้วกัน นี่คือภาพยามเย็นที่พัทยา ผมว่ามันสวยมากครับคุณผู้ชมครับ สีสันดีนะครับ แล้วก็สามารถแต่งเขาเรียกว่า AI เนี่ยช่วยให้หน้าของเราเนี่ยมันสวยงามมากขึ้นด้วยครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของงานวิดีโอกันบ้างครับ
นี่เป็นการทดสอบวิดีโอนะครับจากกล้องหลังนะครับที่ 1080p 60 frame rate per second ครับ โอเคผมสามารถที่จะเดินไปด้วยแล้วก็ลองซูมไปด้วยนะครับ
ถือว่างานวิดีโอนะครับทำได้ดีนะครับ มี OIS ในการกันสั่นมาให้เราด้วยนะครับ สามารถที่จะถ่ายตัวที่เป็นตัว 1080p เนี่ยนะครับ ได้ค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆครับ
จะซูมครับ ฟืบได้ที่ระดับสูงสุดก็คือ 6x นะครับ อันนี้เป็น 4K นะครับที่ 30 frame rate per second นะครับ สามารถปรับได้ที่ 30 ก็ได้ หรือว่าจะ 24 ก็ได้นะครับ ผมเลยลองเดินดูนะครับ ถ่ายที่นาฬิกานะครับ กล้องหน้านะครับที่ 1080 นะครับ 30 frame rate per second นะครับ เดินครับ โอเค ดึงเข้าดึงออกดูนะครับ
พูดถึงการใช้งานของมือถือตัวนี้กันบ้างนะครับ อยู่กับผมมาประมาณสัก 3-4 วันแล้วนะครับในเรื่องของการใช้งาน ตัวนี้เนี่ยตัวที่เป็นตัว Xiaomi Hyper OS เนี่ยใช้งานได้ไหลลื่นดีอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับแรมที่ถึง 12 กิกนะฮะแล้วก็หน่วยความจำที่ 512 เนี่ยเรียกว่าเหลือเฟือมากๆหรือถ้าราคาออกมาหมื่นกว่าบาทนี่นะครับถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่ามาก แล้วก็เหมาะกับยุคนี้มากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายเงินแพงแบบมาก ๆ แล้วก็สามารถที่เล่นได้ระดับที่เป็นเรือธงด้วยนะครับคราวนี้การเล่นพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ กับหน้าจอที่เป็นจอโค้งแบบบางคนอาจจะกลัวเรื่องของ ในเรื่องของการที่มันจะตกแตกหรืออะไรประมาณนี้นะแต่พอเขาใส่จอที่มันมีความทนทาน ในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นหรือว่ากันน้ำลึก IP68 ไปได้เนี่ยนะครับทำให้ผมหายห่วงมากๆในเรื่องของการใช้งานของจอตัวนี้มากๆเลยนะฮะปกติถ้าเราใช้จอแบบนี้ถ้ามันจอที่มันไม่ทนเนี่ยเราอาจจะต้องติดพวก hydrogel ฟิล์มนะครับถ้าเราไปติดพวกฟิล์มกระจกมันจะค่อนข้างที่จะหลุดง่ายถูกไหมครับแต่ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องติดฟิล์มเลยที่มันเขาให้มาเนี่ยนะครับพื้นๆเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับการเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า YouTube อะไรต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าไหลลื่นดีมากๆ แล้วก็หน้าจอเนี่ยพอมันเป็นจอที่เป็นจอโค้งนะมัน touch มันจะแบบลื่นมาก 120 เฮิร์ตซ์นี่มันจะปื๊ดปื๊ดปื๊ดแบบนี้เลยนะครับรองรับ Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ ขึ้นมาเลย Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของเขานะครับ 5,110 มิลลิแอมถือว่าใช้งานได้วันหนึ่งไหม สามารถใช้งานได้วันหนึ่งพอดีพอดีนะฮะ แล้วก็ถ้าใช้งานหนักๆอาจจะต้องจิ้มชาร์จบ้างนะครับ การจิ้มชาร์จเนี่ยคือตัวนี้มันให้ชาร์จเร็วที่เป็น 120 วัตต์มา ถือว่าเป็นการให้ที่ไม่กักจริงๆนะครับ ผมเองเนี่ยลองใช้งาน 120 วัตต์เริ่มจากประมาณสัก 25%นะครับ ชาร์จไปประมาณ 7 นาทีเนี่ยขึ้นมา 52%ละถือว่าชาร์จเร็วมากๆ คือถ้าเกิดว่า0จนถึง100เนี่ยน่าจะประมาณสัก 20กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ชาร์จเร็วก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับการที่ใช้งานแบบต่อเนื่องยาวๆแบบนี้แล้วกันครับ
มาทดสอบเกมกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนว่าตัวนี้มาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon 7s Gen 3 ตัวล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมลองแล้ว ผมค่อนข้างที่จะชอบมากทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ตัวนี้การ์ดจอเป็น Adreno 710 ครับ ในส่วนของเกมนะครับ มีเกมเทอร์โบให้ครับ ปัดมาด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเติมนะครับประสิทธิภาพได้นะครับ จากก่อนหน้านี้อย่าง 38 fps นะครับ frame rate per second สามารถจะปรับได้สูงสุดถึง 60 frame rate per second ก็ว่าได้นะครับเรียกว่าแล้วก็ปรับในเรื่องของการถ่ายรูปหน้าจอหรือว่าถ่ายคลิปอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค มาทดสอบกัน 3 เกมครับ PUBG กันก่อนนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้สามารถที่จะปรับกราฟิกได้ค่อนข้างที่จะสูงเลยคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ปรับได้สูงสุดก็คือตัว HDR HD นะครับ ส่วน frame rate เนี่ยนะครับจะอยู่ที่สูงสุดเลยนะครับ วันนี้ผมจะปรับสูงสุด แล้วก็ลองไปเล่นดูความเนียนของภาพกันนะครับ อัดหน้าจอไปด้วยเล่นเกมไปด้วยครับ นี่คือความเนียนระดับ HDR HD เรียกว่าไหลลื่นมากๆทีเดียวนะครับ ลงไปแบบมันๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ โอ้โห ดูกราฟิกนะครับ ดูในเรื่องของการตอบสนองต่างๆนะครับ ผมลองเล่นไป 1 เกมเต็มๆนะครับ เรียกว่ามันมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นหน้าจอที่มันมีความโค้งนะครับ มันจับถือได้ถนัดกระชับมือมากครับ เล่นเกมเมามันมากๆทีเดียวนะครับ เสียดายไม่มีช่องสลับเสียบหูฟังให้นะครับ ก็หาบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเชื่อมต่อได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณซื้อก็อาจจะได้ตัวที่เป็นตัวRedmi Buds 6 Pro มาด้วยนะครับ ก็เยี่ยมยอดเลยตัวนั้นผมก็ลองเล่นเรียบร้อยนะครับอ่ะเก็บของนะครับ แล้วก็ลองเริ่มวิ่งไปตามที่ต่างๆนะครับ ดูในเรื่องของรายละเอียดของภาพนะครับ ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ ปรับสุดแบบนี้ก็ยังได้คุณภาพของภาพและการเล่นเกมที่ค่อนข้างไหลลื่นเลยทีเดียวนะฮะ ดูการลงบันไดนะครับ วันนี้จะไม่ได้คิวให้ดูนะครับเพราะว่าเราจะใช้เวลาให้แบบกระทัดรัดนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเรามีทั้งหมด 3 เกมด้วยกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถือว่า PUBG เนี่ยให้ผ่านเลยทีเดียวครับ ไปกันที่ ROV กันบ้างครับ ROV นะครับเกมนี้ก็ปรับทุกอย่างสุดนะครับ frame rate ที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 60 นะครับจังหวะเข้าตีนะครับอาจจะไหลลงมาสัก 54 55 บ้างนะครับแล้วก็กลับไปที่ 60 เหมือนเดิมครับถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ตอบสนองได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับระบบเสียงค่อนข้างกระหึ่มนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้หูฟังใช้ลำโพงของเขาก็เสียงดีนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วทดสอบเนี่ยผมอยากจะทดสอบโดยรวมนะครับทั้งเกมทั้งกล้องแหละแต่ว่าจุดเด่นของตัวเครื่องตัวนี้จริงๆเขาเน้นไปในเรื่องของความคงทนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็มั่นใจได้เลยว่าคุณจะสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าตัว Redmi Note 14 Pro Plus ตัวนี้คือตัวสุดละของซีรีส์นี้นะครับเรียกว่าจัดมา 14,990 เนี่ยนะครับคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะตอนนี้นะหลายๆคนก็หามือถือนะครับแล้วก็ได้ e-receipt เอามาหักภาษีด้วยนะครับก็คุ้มค่ามากๆณเวลานี้ตัวเลือกค่อนข้างที่จะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะเจาะมากๆจริงๆนะครับสำหรับตัว Redmi Note 14 Pro Plus 5G ตัวนี้ครับเล่นเกมได้ดีไหลลื่นครับกล้องสวยงามอย่างที่ผมถ่ายรูปไปนะครับมากันที่อีกเกมหนึ่งนะซึ่งผมเองก็ไม่ได้เล่นเลยเพิ่งมาลงเล่นนะครับนั่นก็คือ FC 2024 แน่นอนว่าผมแฟนอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูครับดูจังหวะที่ผมลองหัดเล่นแล้วกันนะครับก็ถามผมว่าเกมนี้มันดีไหมก็ได้ความรู้สึกของความไหลลื่นดีนะครับกราฟิกถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับแล้วมาดูจังหวะนี้ที่ผมได้ ลูกบอลนะครับหลังจากที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาพลาดให้ผมมาโป๊ะเนี่ยฮะดูจังหวะนี้นะครับ มาได้บอลมาเรียบร้อยครับขายฮาวเวิร์ดมาเรียบร้อยนะครับเห็นทางซ้ายทอสซาส่งไปให้นะครับแล้วก็จังหวะลากเข้ามาเฮ้ยแต่ผมว่าเกมนี้มันยิงยากยิงง่ายกว่าฟีฟ่าผมว่ามันยิงง่ายกว่าฟีฟ่านะครับแล้วก็จังหวะตัดภาพออกมามันค่อนข้างจะสวยงามดีเหมือนกันนะฮะนี่3ทีนะครับโอ้โหตอนนี้ค่อนข้างยิงไม่ค่อยได้ในเรื่องของเกมถือว่าให้ผ่านเลยนะครับและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าแบตมันใกล้หมดนะคุณชาร์จเร็วมากๆ
เอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว Redmi Note 14 Pro Plus 5G ตัวนี้กันบ้างครับแน่นอนว่านี่คือมือถือระดับเรือธงนะครับที่ให้ชิปเซ็ตมาถือว่าดีมากๆ Snapdragon 7s Gen 3 นะครับสถาปัตยกรรมเป็นแบบ 4 นาโนเมตร คุณได้เรียกว่าชิปเซ็ตที่เป็นระดับเรือธงนะฮะ 4 นาโนเมตรเนาะในราคาหมื่นกว่าบาทเดาราคามาแล้วหมื่นกว่าบาทแล้วกันนะฮะแล้วก็เท่านี้ยังไม่พอยังได้กล้องที่มีความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล สีสันถือว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็มี AI มาให้เราด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลบภาพนะครับแต่งภาพแต่งท้องฟ้าอะไรต่างๆนี่ครับสามารถจะทำได้อย่างเนียนกริบเลยทีเดียวนะครับโอเคเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น IP68 ด้วยแล้วก็ยังในเรื่องของการทนทานของหน้าจอนะครับที่เป็นตัว Gorilla Glass Victus 2 จริงๆโทรศัพท์มือถือที่เป็นจอโค้งอ่ะหลายคนก็รู้สึกว่ากลัวเพราะว่าถ้าเกิดว่าหล่นปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันดูมันบอบบางมันดูแตกง่ายใช่ไหมแต่พอเขาใส่ตัวที่เป็นความแข็งแรงทนทานของตัวที่เป็นตัว Victus 2 เข้ามาเนี่ยนะครับมันทำให้ลบจุดอ่อนนะครับที่เป็นจุดอ่อนของจอโค้งได้ดีมันแปลว่าอะไรป่ะแปลว่าคุณไม่ต้องใช้ฟิล์มที่เป็นฟิล์มกระจกหรือว่าฟิล์มที่เป็น hydrogel ก็ได้คุณมั่นใจได้เลยว่าตัวนี้จอมันค่อนข้างที่จะดีมากๆแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจตัวนี้มันมีฟิล์มที่ติดมาให้อยู่แล้วก็สามารถที่ใช้งานได้เลยนะผมคิดว่ามันทนทานแน่นอนนะฮะแล้วก็อันต่อไปก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ถือว่าเยอะทีเดียวนะฮะ 5,110 มิลลิแอมแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นมันให้ตัวที่เป็นชาร์จเร็วหรือตัวที่เป็น hyper charge มาที่ 120 วัตต์อันนี้คือให้มาแบบไม่กักในราคานี้นะผมว่าคุ้มค่ามากๆชาร์จประมาณสัก20 กว่านาทีเนี่ยเต็มจาก0ถึง100เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆในเรื่องของการใช้งานความทนทานและโทรศัพท์มือถือที่ราคาหมื่นกว่าบาทคุณผู้ชมครับนี่คือความคุ้มค่าจริงๆอ่ะมาถึงข้อสังเกตกันบ้างครับสำหรับมือถือตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่ไม่เบานะครับมันค่อนข้างมีน้ำหนักประมาณหนึ่งประมาณสัก200 กว่ากรัมนะครับก็มองว่ามันมีน้ำหนักประมาณนึงแหละนะฮะอันที่ 2 คือตัวนี้ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ครับในตัวของเขาค่อนข้างเยอะเนาะ 512 นะครับแต่ว่าตัวนี้มันเพิ่มไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ช่องสำหรับเสียบหูฟังตัวนี้ 3.5 มิลไม่มีครับมี 3 อย่างนี้เท่านั้นเองที่ผมลองใช้มานะครับก็ถือว่ามันเป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องมากๆทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมจะบอกคุณผู้ชมก็คือเรื่องของความร้อนครับความร้อนเนี่ยนะครับในเรื่องของการถ่ายรูปนะมันมีประมาณนึงแต่มันไม่เยอะมากนะครับถือว่ายอมรับได้ในเรื่องของความร้อนแล้วกันครับโอเค อันนี้ผมลองมาประมาณ 3-4 วันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจริงๆในคลิปต่อไปเรายังจะมีตัวที่เป็นตัวอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหูฟังแว่นต่างๆของ Xiaomi ที่เปิดตัวในงานนี้ด้วยนะครับยังไงฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้าก่อนว่าไอทีนะครับวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับ